เพื่อน้องยังไงก็ทันอยู่แล้ว3
3 เดือน
เดือนก็ทันยังไงก็
นี่
2
ทัน 2ก็ไม่ทันแล้วลูก
ไง
โอเค
หนูต้องลดน้ำหนักก่อนแล้วแหละตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนแก้มบุ๋มแล้วที่เขาบอกว่าว่าที่เจ้าบ่าวน้อยใจมีเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
เพราะว่าหนูทำงานเยอะเกินไปอะ
แล้ว
เขาน้อยใจเขาบอกว่าเหมือนหนูอะโอ้ทะเลาะอันนี้ทะเลาะจริงทะเลาะใหญ่โตก็คือคบมา 4-5 ปีไม่ทะเลาะเลย
อืม
อ๋อ
อันนี้ทะเลาะหนักมากก็คือบอกว่าหนูอะ รักเขาน้อย
ปะโถ
อุ๊ย
โอ้ย
ลู
เรารักเขา
ก
รักน้อยเขากว่าที่เขารัก
น้อยป่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ตัวเองอย่างเงี้ยหรอ
เขาคือพี่เข้าใจไหมว่าปกติคนจะแต่งงานอะเขาจะรู้สึกว่าเราจะรักกันมากขึ้น
อ่าอ่า
หนูก็บอกว่าหนูก็รักพี่พีชเหมือนเดิมนะปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่จริงเลยความจริงหนูต้องรักเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น
อืม โอ
มีโอกาสได้บอกเขาไหม้
คะ
มีโอกาสได้บอกเขาไหม
บอกรักก็เหรอคะ
ว่ารักเขามากขนาดไหน
หนูบอกว่าหนูก็รักปกตินะ
เดี๋ยวพี่ให้โอกาสนะกล้องสองนะเขาดูเผื่อพี่ดูอยู่ตอนนี้ <coughs> 3 2 1อยากจะบอกอะไรพีทครับ
ดูแน่นอน
ก็อยากจะบอกพี่พีชว่าหนูก็รักพี่พีชมากค่ะ ไม่ได้เหรอ
เวลาพูดอย่างนี้พี่เขาเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เอาจากใจสิจากใจ
รักเขารักอยู่แล้วมันจะอะไรนักหนา
ใช่ไหมจะแต่งงานกันแล้ว
เนี่ย
มัน
ใช่ไหมมันก็รักอยู่
เออ
เราแบบเอาทั้งชีวิตที่แบบเริ่มแก่แล้วเนี่ยเรารักเขาเราอยู่เราตัดสินใจว่าจะอยู่กับเขาแล้วเนี่ย
แล้ว
เออ
ยังไงก็รักเขาอยู่แล้ว
เขาบ่นยังไงเวลาเขาบอกว่าเราไม่รักเขาบ่นยังไง
เขาก็จะมาแบบทำไมไม่อ้อนเขาเลยทำไมไม่ยิ้มให้เขาทำไมแบบทำไมไม่สนใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เหมือนพี่พีเคเลยอะ
เอาเฮ้ย
ทุกวันนี้พี่จริงทุกวันเนี้ยพี่พีเคมาพูดกับพี่เมียไม่คุยด้วยนี่คุยกับหมานะทุกวันเนี้ยจริงน่าสงสารมาก
ใช่ไหม โอ้เนาะ ว่าไงคะ ไม่น่าล่ะพี่พีเก็บลูกหมาไว้ใหม่5ตัว
นั่น
จบละรู้ละ
ตายแล้วต้องให้คุยกันนะแฟนเธอกับเขาเนี่ยคุยกัน
เดี๋ยวก่อนบีแล้วอย่างนี้พีทมาปรึกษาเราไหมเวลามีปัญหาเรื่องความรักแบบ
มีค่ะมีมาปรึกษาค่ะส่วนใหญ่ก็จะชอบคุยกันอยู่แล้วก็จะบอกไปว่าเธอบางทีแบบอะไรเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวก็ปรับจูนกันเข้าไปแล้วอีกหน่อยก็จะแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆบิ๊กก็ยังงงอยู่นะเพราะปกติอะเมื่อก่อนอะพี่พีชจะเป็นคนที่ทำงานเยอะมาก
อืม
แล้วแบบไม่ได้มองภาพพี่พีชจะเป็นผู้ชายขี้อ้อนแบบไมโครเวฟอะไรขนาดเนี้ย
เออ เออเออ
แล้วพีชอะก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องงานแต่งงานไม่ได้นึกถึงเรื่องว่าเออในอนาคตครอบครัวเราจะต้องมีลูกด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอน้องแก้มบุ๋มอะพีชคิดทุกอย่างเป็น
อืม
step หมดเลย
โอ้ย
จังเลยอ่ะ
น่ารักขนาดของขวัญล่าสุดอันนี้จริงเปล่าบอกพี่นะ เพชร29กะรัต พี่จำได้ตอนที่พี่ซื้อให้โย4กะรัต1.6 ล้าน29กะรัต
มันเป็นเม็ดเล็กๆรวมๆกัน ให้ได้ 29 กะรัต
<laughs> รู้ราคาไหม
ไม่รู้ถ้าถามจริงๆอะหนูไม่รู้หนูน่าจะประมาณแบบรถเอาผ่านอย่างที่หนูบอกไว้แต่ว่าหนูก็ไปฟังคนอื่นเขามาอีกทีหนูก็ยังไม่ได้ถามเขา
เดี๋ยวนะน่าจะราคาเท่ากับรถเอาผ่าน <laughs> โอเคพี่ก็
ใช่
ประมาณนั้น
ก็ไม่พี่ใจ29 กะลัดเนาะ
โอ้พี่
พี่บีรู้ไหม
มันอาจจะไม่ใช่เม็ดเดียวแต่มันก็เยอะอยู่
หนูว่าพี่บีรู้เพราะว่าหนูไม่อยากถามหนูไม่ได้ถามมูลค่าเขาว่าแบบยังไงอะไรเงี้ย
เหรอ บีเท่าไหร่
ต้องค่ะ ไปถามเขาว่าเองแล้วกันค่ะแต่ว่าก็ อย่างที่น้องแก้มบุ๋มบอกว่า
ก็แน่นอยู่
เท่ากับรถที่น้องแก้มบุ๋ม
เอาผ่านโอ
เอาผ่านค่ะ
อ๋อ
เค และ
เรียกว่าเป็นปีทองนะพี่
ทำไมอ่ะ
ได้ของขวัญเป็นเพชรเป็นอะไรอะไรแล้วก็ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโดเป็นของตัวเอง
เก่งมาก
ใช่ค่ะ
ภูมิใจเนาะ
เหนื่อยไหม
โอ้ดูเสียงหนูตอนนี้หนูเหนื่อยไหมตอบเลยว่ามาก
เออ
เหนื่อยมาก
ปีนี้ซื้ออะไรบ้าง
ปีนี้ซื้อรถ
อืม
อืม
ตอนแรกซื้อมือสองก่อนคันหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากใช้เงินเยอะ
อืม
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 สักพักหนึ่งก็ในเมื่อฉันมีรถคันเดียวฉันก็เลยเปลี่ยนแล้วกันก็เลยซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่ง
อืม
อืม
ซื้อเพิ่มคันหนึ่งเสร็จปุ๊บ
เป็นสองคัน
ใช่บ้านมันรกเกินแบบรกมากแม่แบบแม่ไม่มีทางเดินทุกคนไม่มีทางเดินแล้วพ่อจะสะดุดของตายแล้วตอนนี้ก็เลยแบบซื้อบ้านในหมู่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วก็
อืม โอ้
อืม
รีโนเวทใหม่หมดเลยแล้วก็
เก่งมาก
ไหนๆวันนั้นไปธนาคารพอดีปิดคอนโดอีกห้องนึงแล้วกัน
เออเป็นไงล่ะ
นั่นแหละแล้วก็ปีนี้กะว่าจะปิดคอนโดเพิ่มอีกห้องหนึ่ง
เก่งมากปีนี้ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
8 หลัก
โอ้โห ว้าว
มาแต่เป็นของชิ้นใหญ่ที่สมควร
แต่ภูมิใจเนาะ
ใช่
จะมี
เอาไม่ใช่แต่บ้านเรามันก็คือทรัพย์สินรถก็คือทรัพย์สินเพราะฉะนั้นถือว่ามาถูกทางแล้ว
ใช่ ใช่
จริงค่ะ
นี่ แต่ต้องเห็นว่าเขาทำงานหนักจริงนะคือเราเปิดไปเจอเขาเลยขายของอีกแล้วจ้าพูดทั้งวัน
ใช่ค่ะวันนี้กลับไปก็ขายอีกนะคะ
จริงๆพี่เห็นหนูทำงาน เนี่ย
ช่วยซื้อด้วยนะคะ
<laughs> คือขนาดเห็นเขาขายของเห็นทุกวันทุกวันว่าเขาทำงานก็ยังโดนแซะนะคุณ
อืมอืม ยังไงอ่ะ
โดนแซะว่านี่ฉันอ่านให้ยาวๆเลยนะอิจฉาชีวิตน้องเสียงแจ๋นอยากเป็นน้องเสียงแจ๋นวาสนาผู้ใดมีค่านิยมอยากได้ผัวรวยผัวเปย์อย่างเดียวชีวิต
อืม
complete ตายตาหลับแล้วถีบตัวเองเข้าสู่ตระกูลผัวรวยเท่านั้น ซัดไปว่าอะไรจ้ะลูก
หนูบอกไปว่าอะไรนะแบบเก่งนะคะอะไรเงี้ยสู่รู้เรื่องคนอื่นเก่งอะไรเงี้ยเราก็เอาแบบข้อความที่แบบข้างหน้าของเขาว่าแบบเรื่องว่าเขาชอบบอกว่าเรื่องชาวบ้านคือเรื่องของเขาอะไรก็มาใส่แล้วก็บอ
เออ
อืม
กว่าพี่เหมาะแบบไปแบบเขียนนิยายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่
เออ
อืม
โตอะไรเงี้ยน่าจะรุ่งหนูจะได้แบบอุดหนุนแล้วติดตาม
อืม
ครับผม
นั่นเอง
บีก็
<laughs> ตอบ
อะ
โดนสมัยก่อน
เบา
ก็มีบ้างค่ะมี
เบาๆ
ๆเออ
บ้างค่ะก็แบบเหมือนเข้าไปในแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเออตกถังข้าวสารบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โ
อืม
แต่คือจริงๆเราก็อยากจะพูดเนอะว่าเราทำงานกันมาตั้งแต่เด็กอะพี่หนูทำงาน
ถ ใช่
อืม
ตั้งแต่9ขวบนะคะ
อืม
แล้วทุกวันเนี้ยที่หนูแต่งงานอย่างเงี้ยหนูก็ยังมีไลฟ์ขายของบ้างก็ยังอยู่ทำงานเปิดธุรกิจเพื่อให้แบบเรามีรายได้เป็นของตัวเองอะค่ะคือเราก็ภูมิใจที่เราได้เลี้ยงดูครอบครัวของเราด้วยมากกว่าเนอะ
ใช่ จริง
อืมเอา
จริง
อืม
อย่างนี้อยากจะบอกอะไรกับคนดูกับขาเมาส์ที่ชอบมา แซะเราทั้งคู่เลยให้บีก่อน
บีเหรอคะถ้าเป็นเอาตามหลักบีจริงๆเลยคือบีไม่เคยอ่านคอมเมนต์เลยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็บีไม่ได้สนใจเลยค่ะว่าใครใครเขาจะคิดกับเรายังไงอะบีคิดแค่ว่าให้คนรอบตัวเราแล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเราเข้าใจเราก็พอแล้วค่ะ
อืม
ก็ถ้าอยากจะแซะไปหรืออยากจะอะไรไปก็เป็นความคิดของท่านนะคะถ้าท่านคิดลบก็จะได้ลบกลับไปค่ะ
นี่อันนั้นบีนะ
อืมค่ะ
อันนี้คือนางเอกตอบ
ครับผม
ส่วนเรา
แก้มบุ๋มครับเซ็นเซอร์นิดนึงครับ 3 2 1 เริ่ม
อย่าให้เห็น อย่าให้เห็นเพราะถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็คือฟาดกลับไม่เว้น และแชร์และรถทัวร์หนูต้องไปลงเท่านั้น
เออ
ไม่ยอมค่ะทำไมหนูต้องยอมอะ
เลิศ
แค่นี้นะ
คะ อยากพูดอย่างดีเยอะได้เยอะเลย คือหนูไม่ยอมค่ะ
<laughs> คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วเราอาจจะชีวิตเราประสบความสำเร็จนะคนก็จะชอบมองแล้วก็อาจจะอิจฉาบ้างเนาะว่าเขาก็เหนื่อยเขาก็อยากได้แบบนี้แต่จริงๆแล้วเราก็ควรจะภูมิใจแหละเพราะว่าเราก็ดูแลพ่อแม่มาอย่างดีถูกไหม
จริง จริงจริง อืม
ใช่ค่ะดูแลอย่างดี
ถูกต้องค่ะ
นะเราก็เป็นเด็กกตัญญู
เก่งมากเก่งทั้งคู่บีนี่แต่งมาได้4 ปี
ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานด้วยค่ะ
เย้ วันนี้เลยเหรอวันนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะวันที่14ธันวาค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ยังเหมือนเดิมไหม
จริงๆก็คู่หนูเป็นคู่ที่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็ยังเหมือนเดิมค่ะมีอุปสรรคหรือมีอะไรก็หันไปก็ยังมีเขาคอยอยู่ข้างๆอะแล้ว
นี
น่า
่
ก็
รัก
คือพี่เขาน่ารักอะค่ะก็จะคอย support ตลอดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็หมายถึงว่าคนรอบข้างอยากขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาจะคอยให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างเราด้วยไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียว
น่ารักมากดีมากดี
โอ้น่ารักเนาะแต่ว่าเห็นว่ามีความสุขแบบนี้นะจริงๆก็มีปัญหาที่ทำให้เราเครียดเหมือนกัน
อืม
ก็มีค่ะมีค่ะ
เนาะ เรื่องอะไรนะคะบี
เพราะว่าจริงๆบีหลังแต่งงานแล้วบีอยากมีลูกเลยเราก็เลยเพิ่งไปตรวจอะค่ะแล้วเสร็จแล้วคราวนี้เราแบบเป็นแบบรังไข่เสื่อมมีลูกยาก
อืม ค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะบีก็พยายามอย่างน้องวินเซนต์ลูกบีอะค่ะ2 ขวบแล้วก็พยายามทำICSI
ค่ะ
อะค่ะมา
อืม
อ
ประมาณเป็นเกือบ10รอืบเหมือนกัน
ม
โอ
ค่ะ
โอ้โหหมดไป้ เยอะเนาะ
หมดเยอะค่ะ
เจ็บไหม
เจ็บไหมเหรอคะก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็จะอยู่ที่อารมณ์มากกว่าเพราะว่าเวลาเราฉีดฮอร์โมนเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์
อืมอืม
down บ้างมีอารมณ์ไม่เข้าใจบ้างมีอารมณ์แบบเป็นผู้หญิงอยู่ดีๆก็นั่งร้องไห้คนเดียวเวลาที่
อืม อืม
อืม
มืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็ต้องขอบคุณสามีที่สามีคอยเข้าใจแล้วก็คอยอยู่ข้างๆเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหน่ารักมาก
<chuckles>
คือทำ10 ครั้งนี่ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยจริงๆค่ะแต่ก็คืออยากให้กำลังใจด้วยทุกคนเลยนะคะถ้าใครที่มีปัญหาอย่างเงี้ยก็รีบไปปรึกษาแพทย์แล้วก็กำลังใจเราสำคัญที่สุดเลย
ไม่น้อย อืม ค่ะ สำคัญ
ดีมาก
ค่ะ ให้คิดว่ายังไงวันหนึ่งนะคะลูกเราต้องมาแล้วเขาก็จะมาจริง
สำคัญ
แล้วก็เลยมาเป็นในนามของน้องวินเซนต์ด้วย
อ๋อ ใช
ๆใช่ค่ะ
ตอนนี้ 2 ข่วบ
2 ขวบกับ1 เดือนแล้วค่ะ
น่ารัก
สนไหม
ก็ซนตามภาษาเด็กค่ะ <chuckles>
เนี่ยกำลังน่ารักเลยดู
ใช่ค่ะกำลังน่ารักนี่ก็พาไปต่างประเทศนี่
นะกำลังน่ารัก อ๋อจริงๆอย่างนี้ถ้ามีคนแรกได้คนที่สองก็จะง่ายขึ้นไหมคะ
พยายามอยู่ค่ะพี่เบนซ์
อ๋อยังพยายามเอาไปยังอยากมีอีกคนนึงใช่ไหม
จริงๆบีอยากมีลูก4 คน
โอ้โ
โอ้
ค่ะเป้าหมายเดียวกันเป้าหมายเดียวกัน
ห
เฮ้ย จัดเลยจัดเลยแล้วรีบรีบ <laughs> รีบเลยรีบเลยไม่
อยากมีลูก4 คนเพราะเป็นคนชอบเด็กด้วย
เออ
อืม
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนแบบชอบความเจียวจ้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปอยู่บ้านพี่ปะ
โอ๊ย
โอ๊ยไม่ได้เงียบเลย
เดี๋ยวกันแล้วงี้วินเซนต์เลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายค่ะพี่เป็นถือว่าเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายค่ะ
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็น่าจะอยากมีอีกอยากมีเรื่อยๆแล้วก็ทางบ้านคุณย่าค่ะเขาก็อยากมีหลายคนเหมือนกัน
อืม ค่ะ โอ้
เอาสมมติคน
ค่ะ
ยขอให้ติดเร็ว
ที่สองมาแล้วก็ซนแบบคนละเรื่องกันเลยอ่ะจะรับได้ป่ะ
ๆก็มีอีก
รับได้ค่ะพี่ลูกเรายังไงเราก็ต้องดิวกับเขาให้ได้
เออ
ถูก
เราต้องหาวิธีดิวกับเขาให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่พาไปทำกิจกรรม
อืม
อืม
พาไปเล่นดินเล่นน้ำเล่นทรายพาไปหาอะไรทำให้เขาระบาย
อืม
อืม
แล้วเขาจะแบบเชื่อฟังเราเนอะพี่เบน
อืม
เราต้องหากิจกรรมทำอย่างเดียวเลยค่ะ
เข้าใจ
หนูเนี่ยนักกิจกรรม
หันมาหา คือหันมาหาพี่ว่าจะเชื่อฟังใช่ไหมพี่เลยอ๋อพี่ไม่รู้เพราะว่าลูกพี่ก็ไม่ฟังพี่
<laughs> ตัดภาพมาที่แก้มบุ๋ม
ค่ะ
มีไหมลูก
ต้องมีสิคะ
เออเขาบอกสี่ไ
กี่คนจ๊ะ
จริงๆอ่ะหนูว่าอยากได้แบบสัก4
ง
คนแต่ว่าพี่พีทไม่ให้หรอกค่ะ
เออ ทำไมอ่ะ
ตอนแรกเขาให้แค่คนเดียวตอนนี้หนูต่อรองได้2 คนละ
อืม
หนูจะค่อยๆต่อเป็น3แล้วค่อยตามเป็น4
ทำเอาพี่
คือคิดอยู่ว่าถ้าลูกน้องแก้มบุ๋มเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ลูกชายไปจีบซะหน่อย
เอ้ยจับคู่กันเลย
เฮ้ย แสดงว่านี่จองลูกสะใภ้ไว้แล้วเหรอ
จองค่ะจองค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนไงเขาเลยจองคนอื่นอยู่ตอนนี้
อ้าวจองใครเอาไปจองใครแล้วว่ะตอนนี้
อืม
ไปจองน้องยูจีนนะคะ
น่ารักมาก
อ๋อ
ลูก
อ๋อ
เจนนี่
ของพี่จินน้องเจนนี่ไปเจอไปถ่ายรายการนะแล้วเขาน่ารักอ่ะ
น้องเจนนี่
น่ารักมาก
ก็เลยจะถอดแหวนเนี่ยเอาไปสวมให้เขาซะก่อน
อ่ะโถโถดูคุณแม่จองตั้งแต่โถลูก2 ขวบแม่จองเอาแหวนใส่
แต่เขาเบิร์นหน้าหนีดูสิเขายังเบิร์นหน้าหนีหนูอยู่เลยอ่ะดูสิ
อ๋อ
เอาอย่างนี้เราเป็นแม่ที่ห่วงลูกชายไหม
เขาน่ารักมาก คือในความคิดนะคะพี่พีเคในความคิดของเราอ่ะอยากเลี้ยงเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนกัน
อืม
ไม่หวงให้ลูกพา
อืม
สาวๆมาที่บ้านได้ไม่เป็นอะไร
อืม
อ่ะ
แต่
แต่
พอถึงตอนนั้นจริงๆ เดี๋ยวพี่พีเคมาถามหนูใหม่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยววันหนึ่งวินเซนต์มานั่งคุยลุงพีเคจำวันนั้นได้ที่แม่บอกในรายการเนี่ยไม่เป็นความจริงนะลุง
บี แม่หวงมากเลยครับใช่ปะ
อืม
เบนซ์มีแต่ลูกสาวตอนแรกเนาะมีลูกสาว 2 คนยังไม่มีลูกชายพอมีลูกชายเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อทำไมมันถึงมีแบบเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้
ค่ะ
เหรอ
<laughs> โอ้ยมันรู้สึกนี่ลูก3
ใช่หรอ
ขวบ
จริงเหรอ
ยังรู้สึกแบบโอ๊ยแต่แล้วถ้าฉันมีผู้หญิงเออจริงๆมันเป็นเนาะอธิบายไม่ถูกว่า มันยิ่งกว่าห่วงแฟนนะ ความรู้สึกไม่เหมือนไม่ใช่เลยอ่ะ
เหรอ
เราอาจจะเป็นห่วงเขาอะ
แล้วลูกผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงน่ารักผู้หญิงก็พ่อห่วงไง
ใช่ผู้หญิงคุณพ่อก็จะห่วง
ผู้หญิงก็จะเสร็จพ่อพ่อก็จะคอยแบบไว้หนวดถือปืนอยู่ที่บ้าน
เอาอย่างนี้ให้พ่อเก็บปืนก่อนละกันนะเขาบอกว่าบีกำลัง plan ที่จะมีลูกคนที่สอง
อืม
หรือว่าเอ๊ะช่วงหน้าจะมาประกาศข่าวดีในรายการสักครู่เดียวที่คุยแซ่บโชว์ครับ
เฮ้ย เฮ้ยจริงดิ
คุยแซ่บโชว์